หาของดีๆใช่ไหมล่ะ มาร้านนี้เลย มีของไซส์มีแต่ของดีๆสเปคแรงพ่อค้าเป็นกันเอง มาที่นี่เลยนะครับ
โอเควันนี้เราก็จะมาทำขนมปังทอดนะครับ เราก็จะทำขนมปังทอดใส่นมนะ นมข้นอ่ะเราก็มีนมข้นนะ เราก็จะไปซื้อขนมปังที่เซเว่นก่อนเลยไป โอเคครับผมก็ได้มาซื้อขนมปังแล้วผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูตอนทอดเลยไปนะครับทุกคนตั้งไฟเรียบร้อยเราก็เอาลงเลยครับ นี่เอาลงสองอันเลย เอาลงสองอันเลยนะ เออ แล้วเราก็ต่อเลยนะครับ รีไฟด้วยนะครับ รีไฟปุ๊บ นี่ ทอดทอด หาตะแกรงมานะครับ นี่ ตะแกรงมาตักเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเราขึ้นเลยนะ โอเคก็เสร็จแล้วนะครับ นี่หน้าตาเป็นไง นี่ เป็นไง เราไปดูตอนโอเคครับนี่ครับหน้าตาของมันตอนทอดเสร็จ อืม เราก็จะมาลองชิมกันเลยนะ อืม อร่อยนะทุกคนนมข้นมันร้อนด้วย ก็ นุ่มนะ กรอบด้วยกรอบนอกนุ่มใน นมข้นก็หวานอร่อยกลมกล่อม อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะถ้าใคร อยากทำก็ไปทำตามได้นะครับเจอกันครับรักนะจุ๊บๆโยฮันทีวีจัดกดติดตามด้วยล่ะ